ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรคำนวณสูตรหลักหน่วยบน 5 ตัวเลขประจำงวดวันที่ 16/6/68 ลงครั้งที่ 4 นะครับ ใน YouTube ช่อง we พารวย ก็กลับมาลงแนวทางให้ได้รับชมนะครับ หลังจากที่ไปลงแนวทางหวยลาวที่ช่องวันพารวยนะครับ ก็กลับมาลงหลักหน่วยบนที่ช่อง we พารวยนะครับ ก็เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องนี้ ก็แวบไปแวบมานะครับ ก็ทำอยู่หลายช่องและอีกหลายๆช่องอาจจะคนละคอนเทนต์นะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน สำหรับช่อง we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรย่าบรรนาบรรอาบรรพี่บรรน้องบรรเลนบรรหลานบรรจิกบรรก๊อกบรรแก๊ก ให้ท่านผู้ชมที่ขี้เหร่ขี้ร้ายที่เข้ามารับชมนะครับ โดยการบรรยายโดยสุดหล่อคนนี้นะครับ มาบรรยายบรรตาให้ขี้เหร่ขี้ร้ายทั้งหลายได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ <laughs> ก็หล่ออยู่คนเดียวนะครับ ก็มาบรรยายให้ดูตัวเลขนะครับ ต่อไปก็มาดูสูตรนะครับ ว่ามีสูตรตัวเลขได้อะไรบ้างนะครับในวันนี้ คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมนะครับ <laughs> ก็มาดูสถิตินะครับ ตอนนี้เลข 8 ก็หายไปแล้วนะครับ หลังจากมา 4 งวดติดนะครับ 87 85 88 แล้วก็ 87 แล้วก็มาออก 352 20 ก็หายไปแล้วนะครับ ส่วนเลข 0 06 09 20 งวดหน้าก็ข้างบนก็น่าจะมี 0 นะครับ ถ้าออกแบบสลับฟันปลาไปมานะครับ หมายถึงว่ามาล่างแล้วก็มางวดต่อไปก็มาบน แล้วงวดถัดไปก็ออกมาล่างงวดถัดไปก็มาบนงวดต่อไปก็มาล่างนะครับ แบบนี้ก็ดูสถิติเอานะครับ ผมก็ดูประมาณนี้ อย่างเช่นงวดก่อนบอกศูนย์น่าจะมาล่างก็มาศูนย์จริงนะครับ ใครวิ่งก็น่าจะได้นะครับเลขศูนย์ งวดหน้านะครับศูนย์ข้างบนนะครับ วันที่ 16 จะมาไหม ตรงนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขตามดูนะครับ ออก06ล่างแล้วก็มาออก09บนแล้วก็มา20ล่าง ต่อไปก็น่าจะเป็นบนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนเลขดับก็ดับ2นะครับ จะดับอยู่หรือไม่ก็รอลุ้นนะครับ เพราะว่า เลขวิ่งล่าง ทำได้2แล้วก็ดับ2นะครับชน นะครับ เลขดับชนเด่นนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกเอานะครับในวันนี้ ก็มาดูสูตรหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวก2คงที่นะครับ ก็จะเป็น5บวก7บวก2ที่เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4จากนั้นก็นับเพิ่มไปเลยเป็น4 5 6 7 8นะครับ ก็มาครบ3ตัวบนนะครับมี6มี8มี7นะครับ ก็มาครบเลยนะครับ2ตัว บน3ตัวบน ตรงนี้ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับเลข7ในตำแหน่งที่4นะครับนับจากซ้ายไปขวา ก็เข้าไปที่เลข7ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับก็ สามารถไปเข้าหลักหน่วยล่างด้วยนะครับเลข6หรือว่าเลข8ก็มาหลัก10บน เลข6ก็มาหลักร้อยบนด้วยนะครับ ก็เป็นสูตร ที่ยังคงเข้านะครับ ก็นำมาให้ดูนะครับเพื่อดูทิศทางการ ออกตัวเลขนะครับ เป็นการคิดคำนวณง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเอาเลขหน้าเลขท้ายเลขหลังเลขอะไรโอ้วุ่นวี่วุ่นวายไปหมดนะครับเอาสถิติ รางวัลที่1และ2ตัวล่างมาคำนวณแค่นั้นนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ บางครั้งเรียงเบอร์เรียงอะไรก็ออกสลับไปสลับมานะครับก็ไม่ตรงนะครับ ผมไปดูสูตรช่องอื่นๆแล้วโอ้ย เข้างวดเดียวนอกนั้น ทำโมเมขึ้นมาบอกว่าเข้าไปดูแล้ว ย้อนหลัง บางครั้งเลขหน้าก็ไม่ตรงครั้งที่1ครั้งที่2อะไรมาคำนวณ ออกสลับบ้างนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็เข้าไปที่เลข7นะครับ ก็จะยึดเอารางวัลที่1และ2ตัวล่างนะครับมาคำนวณเลยนะครับก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชื่นชอบนะครับชอบเลขเดียวก็ไปหาช่องอื่นนะครับช่องนี้เอา5ตัวเลขนะครับ ทำขึ้นมาแล้วก็ค่อย ขอให้มาก่อนแล้วก็ค่อยคัดเอาภายใน5เลขนี้ก็น่าจะได้นะครับ ขอให้มาชัวร์ๆก่อนนะครับตรงนี้ก็ออก38806ก็เข้าเลข8นะครับมาเบิ้ลนะครับก็เข้า10บนด้วยนะครับเลข8หลักหน่วยบนก็เข้าตำแหน่งที่5นะครับ388นะครับ06ในงวดนี้06ผมก็ได้30ใบนะครับ lottery <laughs> <laughs> งวดนี้ ต่อไปก็นำ21338806นะครับนำมาตั้ง ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ ก็คิดไว้แล้วต้องลงล่างนะครับแล้วก็มาขึ้นบนแล้วก็ลงล่างแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็หลักหมื่นบวกหลักพันบวก2ที่นะครับเป็น1บวก3บวก2ที่เท่ากับ6นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น6 7 8 9 0นะครับ ก็มาทั้ง87แล้วก็90นะครับ ออกเลขพี่เลขน้องนะครับ เลขพี่เลขน้องคือเลขที่อยู่ติดกันนะครับ อย่างเช่นท่านผู้ชมนับเลขนะครับ01 12 23 34 45 56 67 78 89 90อย่างนี้นะครับพี่น้อง ก็ออก30987ก็เข้าหลักหน่วยบนในตำแหน่งที่4นะครับ นับไปจากซ้ายไปขวานะครับเลข9ก็ทำเป็นสัญลักษณ์วงกลมครอบสีแดงไว้นะครับ ต่อไปก็นำ251309นำมาตั้งนะครับ87มาตั้ง ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันเช่นเดิมก็เป็น5บวก1บวก2ที่เท่ากับ8นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น89012นะครับ ตรงนี้นะครับก็2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ก็มาครบนะครับ ถ้าวินตัวเลขก็เป็น89 80 81 82 90 91 92 01 02 12ก็9 02 20นะครับ ส่วนหลักหน่วยบนก็มานะครับเลข2ในตำแหน่งที่5แล้วก็เข้า10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับ เลข2เลข0นะครับท่านผู้ชมก็พิจารณาเอานะครับ ก็มาครบ2ตัวบน2ตัวล่างได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปปรับใช้ผมก็มาบรรยาย ชี้ช่องให้ดูให้ฟังนะครับ ออกมาสไตล์นี้ก็ให้สังเกตเอานะครับ บางครั้งก็อาจจะบรรยายไม่ครอบคลุมท่านผู้ชมก็ คิดตามได้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะพลิกแพลงไป เคลื่อนย้ายตำแหน่งอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้ก็ตรงนี้ก็5บวก9บวก2ที่นะครับ เท่ากับ16ก็เรานับเป็น6 7 8 9 0นะครับหลักหน่วยบนทำได้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการบรรยายในสูตร หลักหน่วยบน5ตัวเลขก็มาครบทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ แล้ววันนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้นไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับว่าตัวเลขจะออกไร ดังนั้นก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะจ๊ะ สำหรับ สูตรอื่นก็จะทยอยลงให้ได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็หยุดพักผ่อนนะครับหลังจากที่ไป ทอดแหหาปลา นานนะครับ ช่วงนี้ก็หยุดพักแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ